มัลดีฟส์ประกาศห้ามชาวอิสราเอลเข้าประเทศ ตามรอย 28 ประเทศไม่รับพาสปอร์ต วันที่ 16 เมษายน 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร Flash bigwar สถานภาพของอิสราเอลต่อนานาชาติตอนนี้ถูกรังเกียจและโดดเดี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แม้ว่าสหรัฐและยุโรปจะออกมาปกป้องผู้นำอิสราเอลไม่ยอมรับหมายจับของศาล ICC แต่ประเทศต่างๆก็มีท่าทีต่อต้านอิสราเอลอย่างเป็นทางการมากขึ้นทุกที เรียกว่าภาพพจน์เน่าในหมู่นานาชาติสากลก็ว่าได้ค่ะ ล่าสุดรัฐสภามัลดีฟลงมติเอกฉันท์ผ่านกฎหมายห้ามผู้ถือหนังสือเดินทางอิสราเอลเข้าประเทศแล้ว หลังจากปรากฏว่าสังหารเด็กและผู้หญิงปาเลสไตน์ผู้บริสุทธิ์ ซึ่งส่วนใหญ่คือพลเรือนนะคะ เป็นจำนวนมาก ข้อมูลล่าสุดเกิน 50,000 ไปแล้วบาดเจ็บเกือบจะแตะ 200,000 เข้าไปแล้ว กฎหมายนี้จะมีผลบังคับใช้ต่อไปจนกว่าอิสราเอลหยุดการก่อการร้ายที่ไร้มนุษยธรรมในปาเลสไตน์นั่นคือไม่มีกำหนดค่ะโมฮัมหมัด มิลอิซูประธานาธิบดีมัลดีฟออกมาประกาศเป็นทางการนะคะ กล่าวว่ามัลดีฟจะไม่อนุญาตให้ผู้ถือหนังสือเดินทางอิสราเอลเข้าประเทศอีกต่อไป โดยอ้างถึงจุดยืนต่อต้านการปฏิบัติการทางทหารที่โหดร้ายของอิสราเอลในฉนวนกาซาและเวสต์แบงก์ย้ำเลยนะคะ ว่าที่อิสราเอลทำเนี่ยมันผิดกฎหมายผิดศีลธรรม การตัดสินใจนี้ตามมาหลังจากสภาให้สัตยาบันแก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่ 3 แล้วของพระราชบัญญัติการย้ายถิ่นฐานมัลดีฟได้กำหนดอนุมัติให้สภาประชาชนรับรองกฎหมายห้ามคนอิสราเอลเข้าประเทศ กฎหมายนี้มีผลในวันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมา อันนี้แถลงโดยสำนักงานประธานาธิบดีมัลดีฟนะคะ แถลงการระบุอีกว่ามัลดีฟยังคงเรียกร้องให้มีการรับผิดชอบต่อการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ และยังคงแสดงจุดยืนในเวทีระหว่างประเทศต่างๆ ประณามการกระทำของอิสราเอล รัฐบาลยืนยันการสนับสนุนที่ยาวนานต่อการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์ที่เป็นอิสระและมีอำนาจอธิปไตย มีพรมแดนก่อนปีพ.ศ. 2510 หรือค.ศ. 1967 มีเยรูซาเล็มตะวันออกเป็นเมืองหลวง ตามมติของสหประชาชาติ และบรรทัดฐานทางกฎหมายระหว่างประเทศ นั่นคือยอมรับสองรัฐนะคะ ไม่ใช่รัฐเดียว ไม่ใช่แค่รัฐอิสราเอลรัฐเดียว หลังจากประกาศของรัฐบาลมัลดีฟนะคะ กระทรวงการต่างประเทศของอิสราเอลก็ออกแถลงทันที แนะนำให้พลเมืองของอิสราเอลหลีกเลี่ยงการเดินทางไปมัลดีฟทั้งหมด อิสราเอลวันนี้ถูกโดดเดี่ยวจากนานาประเทศมากขึ้น ข้อมูลในปี 2024 มี 28 ประเทศนะคะ แบนพาสปอร์ตอิสราเอลห้ามเข้าประเทศอย่างไม่มีกำหนด ไม่ใช่แค่ประเทศมุสลิมเท่านั้นนะคะ แถวแอฟริกาละตินก็ออกมาร่วมแบนพาสปอร์ตเช่นกัน ขณะที่การยอมรับปาเลสไตน์เป็นรัฐอิสระอธิปไตยนั้น เวลานี้มีมากถึง 147 ประเทศ ก็คือเวลาเสนอเรื่องเข้าไปสหประชาชาติ สหรัฐอเมริกาวีโต้ ตอนนี้เป็นความสัมพันธ์เชิงทวิภาคี 147 ประเทศ คิดเป็น 75% ของสมาชิกสหประชาชาติ รับรองปาเลสไตน์แล้วค่ะ เป็นการรับรองแบบทวิภาคี ต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นปี แม้สหรัฐจะปกป้องอิสราเอลเต็มที่ และกำลังทำให้ผนึกภาพพจน์ทั้งสหรัฐอิสราเอลเป็นหนึ่งเดียวกันเลย สวนทางคำกล่าวของประธานาธิบดีทรัมป์นะคะ เขาจะจารึกประวัติศาสตร์โลกว่าเป็นผู้สร้างสันติภาพ วันนี้รับไปเต็มๆว่าสหรัฐเป็นประเทศที่สนับสนุนการล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์โดยอิสราเอล และประกาศจะเนรเทศเจ้าของแผ่นดินปาเลสไตน์เพื่อยึดเอามาทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และเส้นทางขนส่งพลังงาน เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของสหรัฐอย่างล่อนจ้อน อย่างไม่เคยมีมาก่อนนะคะ สวนคำกล่าวอ้างเสมอของสหรัฐที่ว่าเขาเป็นต้นแบบประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชน